นี่เห็นเดี๋ยวเห็นเดี๋ยวเอาเลย เอาหนึ่งสองสามเอ้า สวัสดีมา มันเลยบ้านี่ สวัสดีครับ ลุงศักดิ์ ชาแนล มาหาปลาแล้วครับผม มาหาปลาแล้วครับ เครื่องมาสูบน้ำเนาะเครื่องสูบน้ำแล้วก็เลยมาหว่านแหครับผมมื้อนี้ บนเครื่องตั้งอยู่ทางเทิงครับ น้ำใส่อ้อยครับ น้ำบกก็เลยพากันมาหว่านแหครับมื้อนี้ เอา มันๆครับผมมื้อนี้เราสิเอาปลาคอใหญ่กันครับในมื้อนี้ นั่น ใหญ่แล้วก็หาหอยได้หอดปลาครับผมนี่ พอได้อยู่ครับ เดี๋ยวครับมาสรุปกันเนาะครับเนาะเดี๋ยวลงงุ่มแหก่อน สงสัยสิไพ่จวดๆแล้วครับผมนี่ เดี๋ยว ลงไปงุ่มแหก่อนนะครับเด้อพี่น้องเดี๋ยว ให้ลุงศักดิ์ลงไปงุ่มแหข้าวก่อนเห็นไพ่แล้วครับผม งุ่มแห มันๆปลาคอใหญ่ อ๋อเขามาพอได้เอาเจ้าของมา เอาเพิ่นสิมาลองกุ้งครับบัดนี้ อันพวกเพิ่นบ่ได้ปลา มันก็สิลองกุ้งครับ <laughs> ลองกุ้งลองซิวแล้วครับผมบัดนี้
มาสะเบิ่งบ่กันนี่
ลองซิว
เบิ่งอยู่นี่ ยืนเบิ่งอยู่นี่ล่ะ
ซิวหลายๆ ครับผม เพิ่นสิลองแล้ว
ลองเลย
ว่าดอก 2 บาทเท่าไหร่ จะถังสีหนึ่ง
โอ้ <laughs> สิได้หลายคักแท้
ได้อีหลีได้อีหลี
เออ
ถังสีนี่ไม่ใช่กี่ถืออยู่นี่ได้
<laughs> ได้ถังสีนี่ครับผม ลองซิวซั่นเพิ่นว่า
เอาเบิ่งกันนะ ได้อีหลีอยู่บ่ สอง เอาถังสี
ลงลงแม่ล่ะ ไอ้เดินปลาคือว่าปลาขาวหลายเนี่ย
โอ้ย นี่บ่
ปูน ปูน ปูนนึกไปตะเบิ่ง
เฮ้ย ไปไหนไหนที่ไปตะเบิ่ง
เดี๋ยวพวกไปนี่แล้วลองไกลหลาย
ไปถึงแก่พุ่นแล้ว
มันเตะเต็มด่างก่อน
โอ้ย เรานี่เนาะ มาสร้างเขาเนาะ
ไอ้น้อย มันใหญ่
มาเลยมา
ก้อยกับแมวแก้มบ่
จับตีมันขึ้นมาหา
เออ กับพากันมาร้องกันยังวะ
จึ๊บ โอ้
ไหนล่ะมึงกันน่ะ
เต็มอาญะเลยบาดนี้ครับผม เต็มเลย โอ้ หัวซุป หัวซุปตาเลย เอา เดี๋ยวยายเบิ่งข้าวกัน
ได้หลายตัวเติบได้เนี่ย ไหนล่ะ
โอ้ ได้ครับ ได้แล้ว ได้แล้ว
จะเพียงแค่กันเนี่ย
ลองซิวครับผม ลองซิวไปก้อยว่าซั่น หว่านแหแล้วครับ ปลาซิวงาม สอนแล้วครับผม บัดนี้สอนซิว สอนกุ้ง สอนซิวครับผม โอ้ หุ่น เขาเจ้ามาสอนนะครับเนาะ ได้ทั้งกุ้งทั้งซิวแล้วครับผมนี่ ม่วนกบเลยครับ หัวเยอะเลาะ บ้านเลาะหน้าลุงศักดิ์นะครับนั่นนี่ เขาเจ้ามาหากินเสมอเสมอครับมาสอนกุ้งสอนซิว
นี่บอกพ่อเขาใหญ่วะนั่น นี่บอกพ่อเขาใหญ่น่ะ
ม่วนครับม่วน โอ้ เอาไม่สิพ่อเนาะดึกกัน นึกไว้ทีเดียวไปเลย
ซ้ำก็น้ำตัวมุนตัวหน่อยก็ห้องเราอยู่หัน
ลองกุ้งลองซิ่วครับผม
นั่นเราแห้งน้ำหน่อยกว่านี้
น้ำน้อยน้ำขอดครับ พระเจ้าก็มาลองกุ้งลองซิ่วครับผมนี่
เด้ในตู้น้ำเฮา
โอ้ยเป็นทีมลงวัดไปหูจังบ้านมาลองให้ไหนบุแล้วไป มันเป็นไรมาลองมาลองเอาหย่อน เขายังว่ามือเข้าผ่าสะแล่นขันไว้ยังสินะมือนั่นน่ะ
ตายแล้วตายแล้ว เขาจะกินยังไง เขาได้งามขาวสะอาดพุ่น ไอ้ลองก็
เออแม่นแม่นเอาสองด่างแล้วเลย ลองสองด่างมันสิไปใส่มันกระโดดขึ้นหันละ มามามานี่แม่นแม่นแม่น เออแม่นอยู่ เออสองด่างเฮี้ยงกันมาเลย เฮี้ยงกันมาเลย โอ้ม่วนครับผม เอา เสียวผู้เดียว
มันอีกแล้วบ่
ตายตัวแล้วไปปอกไง
เอาขึ้นหลายตัวแล้ว <laughs> ฮะ
ไปติดเชียงไปติดเชียงแล้ว
เอาเครื่องดับบ่
ไม่ดับเลย
โอ้เออเดี๋ยว
ผู้ใดลงมาดับ
ว่า
แล้ว
เออสงสัยน้ำมันเบิดบ่เดี๋ยวสิไปนั่น
บ่เหลือ
เอามาเบิ่งครับผมสิมันบ่นี่ เฮ้ย โอ้ ไปเบิ่ง
อันนี้ก็จากลองเนาะได้บ่แม่นน้อย
ไปเบิ่งจะเบิ่งขาวอากลาก
หลายว่ามาลอง มื้อเช้านี่ก็บักหลายอยู่น้องหุ่น
เช้าก็ตัวซ้ำกันเนาะน้ำมันพี่
เช้ามีโตยังไงบ่ลอง
ไปซื้อเหล้ามาเฮ้ย ซื้อเหล้ามาไป
<laughs> ก้อยซิว ก้อยซิว โอ้ หมานอยู่ครับผม ได้เยอะ ได้เยอะ
ได้เยอะ ได้เยอะ ได้เยอะ
โอ้ ได้ครับผม
โอ้ ออกแล้ว
เอาหลากปลาซิวแก้วครับผมนี่ โอ้ย ก้อยเนาะ
เด็ดหัวไปหา เด็ดหัวไปหาเด้อ
จักเป็กแก่ข้าวนะครับผม ครับ ได้ผม ได้ ได้ ได้ครับ
แกกลับขึ้นไปอีกได้ตัว
โอ้ ได้ครับ บาดละลาย
ได้มาบ่ได้ แล้วก็ค่อยย่อย
โอ้ ไป ไปเอาไปก้อยบาดนี่ แซ่บๆ
เอาไป ไป
ใส่จักเป็กก่อน เอาลุงศักดิ์สิมานบ่มื้อนี้ ไอ้เทใส่กะละมังเนาะครับเนาะ เทใส่กะละมังเบิ่ง ตึกแหมาแล้ว แต่จะปลาค่อ โอ้ โดดไปแล้วครับผม โดดไปแล้ว โอ้ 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 โดดเลย คือเห่าเนี่ย โอ้ มันๆ ครับผม ได้ปูพร้อม ปูตัวหนึ่ง เอาตัวโดดออกมา เอา ผมมันๆ ครับผม แต่ปลาค่อ น้ำบก น้ำบกนะครับผม สูบน้ำใส่อัน ใส่อ้อยเนาะ สูบน้ำใส่อ้อยก็เลย ได้อยู่แล้วครับผม เพราะแล้วแรงแล้วง่ายอยู่เนาะ ได้ปลาดุก ได้ปลาค่อ เอ้า โดดออกแล้ว ปลาดุกพร้อมกับปูตัวหนึ่งนะครับเนาะ โอ้ ตัวนี้ก็สีตึงๆ หน่อยนะ ปลาดุก ปลาดุกนาครับผม โอ้ โอ้ โดดออกไปแล้ว เดี๋ยว เดี๋ยว เอ้า ไปแล้วครับผม โอ้ หาว หาว ตื้นน้ำมา ตื้นน้ำไหมบ่ เอามาใส่ เอาใส่เลย เอามาใส่เลย เอามาใส่ เป็นหาว เป็นหาวเนาะ เดี๋ยวหาคุไปใส่กันนะ คุถัง หาคุถังไปใส่กัน ต้องใส่กะละมังโดดออกเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ลุงศักดิ์แชนแนลนี่เด้อครับเด้อ หาอยู่หากินแบบบ้านๆ นี่แหละครับผม แล้วก็ขึ้นมาอาบน้ำก็เลย มาเอาเทใส่สรุปให้พี่น้องเขาเบิ่งว่าหมานบ่ ก็ได้อยู่ครับผม ปลาห้วยหม่องสูบน้ำใส่อ้อยแล้วครับผม น้ำบก มื้ออื่นมื้อฮือก็สิแปรบกพุ้นละเนาะ แล้วก็จ่งไว้แหน่ดอก พอได้ให้ปลาเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์เพิ่น สำหรับคลิปนี้ก็ฝากพี่น้องเฮาไว้นะครับเนาะ ที่กดไลค์กดแชร์ลุงศักดิ์แชนแนลเบิ่งจบทุกคลิปก็ขอบบุญขอบคุณหลายๆ ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ เดี๋ยวหากะละมังเอาถังมาใส่ เทออกจากกะละมังเนาะ มันๆ ครับผม